วันนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขับรถมาดีๆ ถนนสุดนะครับ ตรงโน้นก็เป็นป่ายางนะครับ เลี้ยวขวาไปทางนี้ก็เป็นป่ายางเช่นกัน เห็นป้ายวัดป่าทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่ง ถนนจากหมู่บ้านมาก็มาสุดเอาดื้อๆนะครับ แล้วก็เป็นป่ายางนะครับ ชาวบ้านบอกว่าถ้าตรงเข้าไปตรงโน้นก็จะเป็นชายแดนไทยกัมพูชา เลี้ยวขวามาทางนี้ก็ชายแดนไทยกัมพูชาเช่นกัน ไม่มีถนนผ่านไปแล้วนะครับ เป็นทางลูกรังเป็น สวนป่าเป็นป่ายางพาราทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็เลย ลองลองขับเข้ามาตามถนนลูกรังแบบนี้แหละครับ มุ่งหน้าไปยังวัดป่า ทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบรรยากาศของวัดป่าทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งเป็นวัดป่าที่อยู่ติดชายแดนเลยนะครับ ติดกับชายแดนประเทศกัมพูชานะครับ ชายแดนไทยกัมพูชานี่ครับ วัดป่าทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนะครับ ก่อนหน้าที่จะเข้ามานะครับ ผมไม่มีข้อมูลเลยนะครับ ผมก็ลองลองขับเข้ามาดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนี่ครับ ป้ายนะครับ ซึ่ง เข้ามาภายในวัดแล้วเงียบสงบทีเดียวนะครับ ผม ผมไม่เห็นพระอยู่สักรูปเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ มีรูปปั้นนะครับที่สวยงามแล้วก็รูปปั้นเป็น ลักษณะมือยื่นขึ้นมา คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะครับ นี่คือบรรยากาศของวัดป่าทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับ เป็น หมู่บ้านชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ติดกับชายแดนจริงๆแท้ๆเลยนะครับ ซึ่งผมมาวันนี้นะครับ ผมยังไม่เจอพระสักรูปเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ายังมีพระอยู่ไหม แต่น่าจะมีนะครับ เนื่องจากมีการก่อสร้าง หลังใหม่ นะครับ หลังใหม่อยู่นะครับ นี่ครับ แต่บรรยากาศเงียบสงบทีเดียว น่ากลัวเหลือเกินครับคุณผู้